เจ๊ วันนี้นะคะมาญี่ปุ่น ไปเที่ยวมาหลายที่เลย แล้วก็แวะไปที่เขาฮิตๆกัน ไข่ดำ ไข่ดำนะคะ ในเนี้ยเนี่ยกล่องแพ็กเกจแพ็กเกจน่ารักนะ แพ็กเกจหนึ่งนะห้าร้อยเยน มันจะมีห้าลูก กินหนึ่งปีจะอายุยืนกี่ปีนะคุณเอ็ม เจ็ดปีปะ อายุยืนเจ็ดปี เรากินห้าลูก อายุยืนอีกสามสิบห้าปี
โอ้ยกูไปเอาแล้ว
ตอนนี้อายุสามสิบหก กว่าจะตายก็ประมาณแปดสิบกว่า
อืม
เดี๋ยวจะแกะให้ดู
เอา
คนญี่ปุ่นไข่ดำเนาะ
กูว่าอาบน้ำเลยดีกว่า
อืมแกะให้ดู เขาบอกอร่อยมาก ใครมาญี่ปุ่นไม่กินนี่แบบมาไม่ถึง นี่ อันนี้เบื้องต้นเบื้องต้น โอ้ยน่ากินน่ะ ชิม ก็เหมือนไข่ต้มบ้านเราแหละ มันก็คือไข่ต้มนี่เอง มันก็คือไข่ต้มนี่เอง